สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายกลงพื้นที่สมุทรปราการเมื่อวันที่ 12 กันยายนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดสมุทรปราการโดยจุดแรกได้มาตรวจเยี่ยมที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยสสจังหวัดสมุทรปราการร่วมลงพื้นที่ด้วยทั้งนี้เมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงได้ถามหานางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการโดยสั่งการให้ดูแลประชาชนหลังเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการโดยต้องเร่งสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินพบปะและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลพร้อมกล่าวว่าวันนี้ตนอารมณ์ดีพร้อมหัวเราะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตะโกนให้กำลังใจและบอกให้นายกรัฐมนตรีสู้ๆซึ่งใครที่รอเลขทะเบียนรถของนายกอยู่วันนี้เราก็มีมาฝากกันนะคะหมายเลขทะเบียนรถของนายกตู่ในงวดนี้ก็คือ29ค่ะฟังอีกครั้งนะคะ29ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ